วันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังโรงแรม ดิ แอทธินี โฮเทล แบงค็อก เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สมาคมศาลรัฐธรรมนูญ และสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชีย หรือ เอ เอ ซี ซี ครั้งที่ หก ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหัวข้อ ศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่าในการเสริมสร้างความยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญ เพื่อสังคมที่ยั่งยืน โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจากศาลรัฐธรรมนูญต่างประเทศ และสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชีย จำนวน สิบสี่ ประเทศ และกลุ่มภูมิภาคศาลรัฐธรรมนูญจำนวน สี่ ภูมิภาค รวมกว่า สามร้อยห้าสิบ คน เพื่อเป็นเวทีในการนำเสนอบทความในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ หลักนิติธรรม การคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของประเทศสมาชิก อาทิ บทบาทของศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่าในการเสริมสร้างความยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญ เพื่อสังคมที่ยั่งยืน พัฒนาการของกระบวนการยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญ เพื่อความยุติธรรมที่ยั่งยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลง และความยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญในฐานะรากฐานของการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการจัดทำปฏิญญากรุงเทพมหานครหรือ Bangkok Declaration ในการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ การบริหารจัดการทรัพยากร และความยุติธรรมทางสังคม อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนางานของสมาคมศาลรัฐธรรมนูญ และสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชียต่อไปในอนาคต